เช้าชิวๆเข้ามาช่วงนี้นะฮะพร้อมด้วยแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันจาก AF สิบ นะครับทั้งสองศิลปินรออยู่ในสายแล้วทักทายก่อนเลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสองท่านเลย
สวัสดีครับชาวจังหวัดจันทบุรีครับผม
ครับอ่าได้ทำความรู้จักกับชาวจันทบุรีกันพร้อมๆกันแล้วนะฮะทั้งสองคนทั้งเทมและบีมนะฮะ
ครับผม
ครับก็ทักทายชาวจันทบุรีแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ ผมเทม AF สิบ นะครับ
ครับ
สวัสดีครับบีม AF สิบ ครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้เส้นทางกรุงเทพโอเคนะฮะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับผมอากาศเย็นสบายดีครับ
โอเคครับ
อ้าวก็ทักทายกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะก็มาผ่านเส้นทางใน AF สิบ มาโอ้โหยากลำบากนะครับนับวันการประกวดนี่ยุ่งยากขึ้นทุกทีทุกทีเป็นไงบ้างครับผ่านความรู้สึกมา
ก็ก็พวกเราได้แบบต่อสู้ทางด้านการเรียนแล้วก็ทุกๆอย่างผมว่า AF สิบ แล้วก็ตัวผมเองก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็เหมือนว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับผม
ครับเพื่อนๆเยอะขึ้นด้วยนะในแต่ละซีซั่นเนาะฮัลโหล
ครับผม
ผม
โอเคได้ยินนะฮะ
จริงครับ
ได้ยินครับ
โอเคนะก็เราพูดถึงตัวเองกันดีกว่าแต่ทั้งสองคนนะครับแต่เพลงรู้สึกว่าจะคนละสไตล์กันนะแล้วก็ character ของแต่ละคนจะต่างกันพอสมควรทีเดียวนะครับ
ผม
อ่ะทีละคนเลยพูดถึงตัวเองครับ
ก็บีมจริงๆแล้วบีมตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยา
ใช่ฮัลโหล
ลัยได้โอกาสเข้ามาอยู่ในบ้าน
โอเค
เอ เอฟ แล้วก็
ครับ
Single แรกเป็นของตัวเองครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมก็คือพูดถึง Single ของของบีมเองเลยนะครับก็คือเป็นแนว
ครับ
pop dance ครับผม
ครับ
ก็ไม่ยอมเนี่ยจะเป็นแนวเพลงเกี่ยวกับ ออนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผู้หญิงแบบง้อเราเราก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า
อาจจะแบบยอมคุณนะเพราะว่าคุณอาจจะทำให้เรางอนหรือว่าโกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจะไม่ยอมคุณนะก็คือเหมือนว่าโกรธวันเนี้ยแต่พรุ่งนี้ก็เดิมนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมนะฮะเป็นแนวออกแนวสนุกสนุกนิดนึงเป็นป๊อป
ใช่ครับจะเป็นเหมือนมีท่าเต้นให้จำด้วยครับเป็นแนว pop dance แล้วก็เป็นท่าเต้นไอแนวเกาหลีนิดนึงนะครับผม
โอ้โหเป็นแนวของตัวเอง
ใช่ครับผม
นะครับกับประสบการณ์ว่าจากการเรียนตอนนี้เป็นสัตวแพทย์นะฮะจากมอเชียงใหม่นะครับนี่คือประสบการณ์ใหม่
ใช่ครับเหมือนว่าเราได้รับโอกาสทางด้านสาย
อืมฮัลโหล
ครับผมฮัลโหลครับ
อ่าโอเคโอเคได้อะไรบ้างจากบ้าน เอ เอฟ มาฮะ
ก็ผมว่าได้ทั้งมิตรภาพแล้วก็ได้ทางด้านการเรียนรู้ทุกๆอย่างเลยครับ
ครับครับ
ร้องการเต้นหรือว่าการด้าน acting ครับมันทำให้ไอ
ฮัลโหล
ครับ
โอเคไหมยังอยู่ไหมฮะสาย
อยู่ครับผมอยู่ครับ
เออโอเคโอเคอ่ะทางด้านเทมบ้างดีกว่า
ครับผม
ครับ
อ่าเพลงเทมนะครับเอ่อชื่อ
ครับ
You'll Never Be Alone ครับผม
จ้ะ
เพลงนี้ก็จะเป็นออกสไตล์แบบ ฮิปฮอปป๊อปป๊อปอะครับ
นะฮะสไตล์เลยสไตล์ตัวเอง
ก็ก็คือคือจริงๆแล้วผมผมจะออกสไตล์แบบฮิปฮอปหนักๆหน่อยแต่ว่าอันที่ว่าเพลงความหมายของเพลงนี้ก็ความหมายที่แบบน่ารักอบอุ่นอะไรแบบเนี้ยครับเหมือนกับเราร้อง เพลงให้ผู้หญิงฟัง ก็บอกเขาว่าเราจะอยู่กับเขาไปตลอดอะไรแบบเนี้ยครับเขาจะไม่มีวันเหงาอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยออกเป็นป๊อปป๊อปนิดหน่อยมันจะได้นุ่มนวลนิดนึง <laughs> แล้วก็
<laughs>
เอ่อให้ความอบอุ่นครับผม
ครับแล้วได้นำสไตล์นำแนวที่เราถนัดถนัดจากต่างประเทศมาได้ใช้บ้างเปล่าหรือเปล่า
ก็จริงๆจริงๆแล้วจากต่างประเทศเทมเทมจะที่เทมเรียนมาคือทางด้านการแสดงครับ
ครับ ครับครับ
ก็ก็เอ่อตอนตอนมาเมืองไทยมาเข้า เอ เอฟ เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เรียนได้เรียนร้องเพลงครับ
โอ้โห โอ้โหถือว่าได้ประสบการณ์มาใหม่เลยทีเดียวเฮ้ย
ใช่ครับได้ได้ได้ทางด้านด้านใหม่เลยครับผม
ครับพูดถึงตัวเองฮะจากมาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ สิบ นะครับ ความรู้สึกนะฮะแล้วก็ได้อะไรบ้างการต่อสู้หรือว่าการได้อยู่ได้เจอเพื่อนใน เอ เอฟ สิบ ในครั้งนี้
เทมว่าสำหรับเทมที่ที่สำที่สำคัญสำหรับเทมอะครับคือเทมได้ได้เหมือนกับ
ครับ
ได้ได้น้องๆมา
อืม
เหมือนเป็นครอบครัว
ครับ
ครอบครัวเดียวกันนะครับเหมือนว่ามันรู้สึกอบอุ่นแล้วสนิทสนิทกันมากครับ
ครับ
ก็จะชอบตรงนั้นมาก
อืม นะครับ
แบบมันได้ได้มีเพื่อนคนไทยอะไรแบบเนี้ยครับก็จะดีดีใจมากครับผม
อ่า เขาเขาแซวๆเรื่องเรื่องเรื่องของภาษาไทยตอนนี้แข็งแรงยังฮะ
<laughs> ก็จะดีดีขึ้นเยอะครับผมแต่ว่าผมยังยังอ่านเขียนไม่ไม่ได้ครับ
โอเคแต่ว่าโอเคนะแต่พูดเป็นคนที่พูดชัดมากใช้ได้
<laughs>
แต่ผมว่าโอเคพูดชัดมากใช้ได้นะครับมีความสามารถหลากหลายเลยเขาบอกว่าทำงานทุกสิ่งทุกอย่างฮะอยู่อะไรนะอยู่หน่วยคอมมานโดจนเป็นการ์ดในไนท์คลับด้วยเฮ้ยจริงเหรอฮะ
ก็ก็ก่อนผมมาเมืองไทยผมก็ใช้ชีวิตบูบูนิดนึงครับลุยๆครับผม
โอ้นะชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งก็ลองมันทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับก็แบบว่าผมเป็นคนที่ชอบ ชอบลองแบบว่าทำงานแบบที่มันที่มันเอ่อเหมือนกับ
อืม
สอบความอึดของตัวเองอะครับ
อ๋อนะฮะทดสอบสมรรถสมรรถภาพของร่างกายทดทดสอบร่างกายตัวเอง
ใช่ครับบอกว่ามันมันรู้สึกแบบมันมีชีวิตอะ
ความอดทน <laughs> ก็โอเคเนี่ยลุยๆดูดูมันมาเนี่ยว่างั้น
<laughs>
นะฮะอ้าวก็มาถึงใน Single นี้อ่ามันอยู่ในอัลบั้ม
รักและขอบคุณครับผม
อัลบั้ม ใช่ครับ
ใช่ไหมทั้ง เอ เอฟ สิบ ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
คือก็จะมีเพลงทั้งสิบสองคนของของ คนสิบสองคนนะครับแล้วก็จะมีเพลงรวม
ครับครับ อ๋อครับ
เพลงหนึ่งนะครับชื่อชื่อรักและขอบคุณที่ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจร้อง เอ่อที่ที่จะขอบคุณทุกคนที่เอ่อ support เชียร์ทุกคนมาครับ
อ๋อครับครับครับใช่ ได้ส่งชื่ออัลบั้มทุกคนได้มีโอกาสได้ร้อง Single ของตัวเองกัน
ครับผม
แต่ของเทมนี่จะออกแนวเป็น ฮิปฮอปฮิปฮอปนิดนึงในสไตล์น่ารักน่ารัก
ครับ
รูปแบบ
คนทุกคนสิบสองคนก็สิบสองสไตล์ครับ
อ๋อเลือกเองไหมให้ดีไซน์เองไหม
ที่เขาดูจาก character ในในบ้านนะครับ
character ในบ้าน
อ๋อครับ นะฮะพอใจไหมกับเพลงเพลงแรกของเรา
พอใจนะครับ
สำหรับเทม
ก็พอใจมากเลยครับเพราะว่าเหมือน
ใจใช่ไหม
และบิม
ว่าเขาจะดึงสไตล์ของแต่ละคนที่ดูบุคลิกภาพหรือว่าสไตล์ของแต่ละคนที่อยู่ในบ้านออกมาทำเพลงนี้ให้ เป็นของพวกเราเองเลยครับผม
ครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ นะครับในในในส่วนหนึ่งของทั้งสองคนพูดถึงเพลงของอ่ากลับมาที่ที่บีมพรุ่งนี้จะไม่ยอมเนื้อหาประมาณไหนยังไงฮะ
เนื้อหาพรุ่งนี้จะไม่ยอมจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเหมือนว่าผู้หญิงทำให้เราโกรธมากๆครับแต่พอเราเขามาง้อเราเนี่ยเราก็แบบเหมือนว่าเราก็ใจอ่อนเพราะเขาน่ารักจนแบบเฮ้ยเราเราหายโกรธเธอนะแต่เราก็เหมือนว่ายังเล่นตัวนิดนึงว่าที่วันนี้เรายอมแต่พรุ่งนี้เราจะไม่ยอมอะไรเงี้ยครับผม
อือหือ อ่าพรุ่งนี้งอนต่อ
เองพรุ่งนี้จะไม่ยอม
โอเค นะฮะก็เป็นเพลงออกแนวงอนง้อเฉพาะวันนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะ
เพราะงอนงอนกันนะครับผู้หญิง
งอนงอนกัน นะครับแต่มีความเป็นตัวเองนะฮะเป๊ะๆนิดนึงมีมีท่าเต้นด้วยอะไรใช่ไหมฮะ
มีท่าให้เพื่อนชาวจังหวัดจันทบุรีได้
อ่ะทีนี้
เต้นกันแน่นอนครับผม
ต่อไปคงอยากจะเห็นท่าแล้วคงจะต้องติดตามที่ไหนบ้างยังไงฮะ
ก็ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดลิงโทนได้แล้วนะครับดอกจันอันนี้เฉพาะเป็นระบบ
อืม
True Move นะครับผม
อ๋อครับผม
เป็นดอกจันสองสี่ตัวครับแล้วก็เลือกเพลงพรุ่งนี้จะไม่ยอม
ครับ
ก็ You Never Alone ได้ครับช่องทางต่อไปก็คือสามารถดาวน์โหลดครับอันนี้เป็นเพลงเต็มนะครับ
ครับ ครับครับครับ
iTunes Store
ครับ
ก็ true music dot com ครับผม
ครับ
ก็สามารถติดตามได้ที่ เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณ Official Fan Page ครับผม
อ๋อมีแฟนเพจด้วย
ใช่ครับแล้วก็สามารถติดตามผลงานของบีมแล้วก็กิจกรรมของบีมได้ที่ ไอ จี ของบีมได้เลยนะครับเป็น บีม underscore เอ เอฟ สิบ ครับผม
ครับ นะฮะของเทมนะฮะ
เทมครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มด้วย ไอ จี ก่อนนะครับก็
ได้ได้ได้
เทมก็ติดตาม ไอ จี เทมได้เลยนะครับ ที่ Tayme underscore เอ เอฟ สิบ นะครับ เทมก็สะกดเอ่อ T A Y M E นะครับ แล้วก็ underscore เอ
<laughs> ครับ
เอฟ สิบ ครับผม
ครับ
ก็ผมขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับคือวิธีสั่งจองเอ่ออัลบั้มนะครับของ
ได้
เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณครับผม
ครับ
ก็จะสั่งจองได้ที่เอ่ออัน บี ทู เอส
บี ทู เอส
ครับผม
ทุกสาขาเลย
ครับผม หรือว่าหรือว่าจะสั่งบนเน็ตก็ได้ครับ ที่ ดับเบิลยู ดอท บี ทู เอส ดอท โค ดอท ที เอช นะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
อ๋อครับแม่
สั่งได้เอ่อสิบนะครับ ถึง วันที่สิบเอ็ดเดือนหน้าครับก็มีเวลาเดือนหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็ขอบอกว่าที่สั่งในช่วงนี้ก็จะ
ไม่ได้แล้ว
จะจะอดเลยนะครับคือบอกก่อนว่าในอัลบั้มเนี่ยครับ
ครับ
เอ่อราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็จะมีมีซีดีเพลงของทุกคนนะครับ
ครับ
ก็ ดี วี ดี เอ็ม วี ของทุกคนครับแล้วก็บวกโฟโต้บุ๊กคู่จิ้นด้วยครับผม
อืม อืม เฮ้ยคู่จิ้นด้วยฮะ
ก็จะมีของแถมซึ่งก็คือก็จะเป็นลายแบบว่าเราเราจะแต่ละคนก็จะแบบถ่ายถ่ายรูปแล้วเอาไว้บนปลอกหมอนแล้วคือถ้าใครชอบใครก็เอาคนนั้นไปนอนด้วยได้เลยครับ
อ๋อเป็นหมอนรูปหน้าคนหน้า
รูปรูปของเราครับแต่ว่า
ใช่
ใครชอบใครก็เลือกเลือกหน้าคนนั้นได้ครับผม
อ๋อเลือกได้เลยอะ
ใช่ครับ
อืมคือประมาณว่าอยู่อีกซีกหนึ่งของของของที่เราหนุนแล้วก็หันหน้าอาจจะอยู่นอนข้างๆ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
กัน ประมาณหนึ่งหลอนกันทั้งคืนประมาณนั้น
ครับผมหลังหลังหลังจากที่สั่งแล้วครับ
อ๋อครับ
เข้าที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี อาร์ มิวสิกยูเนียน ดอท คอม ได้ครับแล้วก็ไปเลือกลายปลอกหมอนได้ตอนตอนนั้นเลยครับ
โอ้โหโอ้โหมีเป็นเซตเลยทีเดียวนะฮะสำหรับแฟนคลับเลยโดยเฉพาะเลย
<laughs> อัดเต็มเลยครับ
นะครับคาดว่าก็มีแฟนคลับจันทบุรีคงกำลังติดตามอยู่เยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวก็ฝากทิ้งท้ายกับผลงานของแต่ละแต่ละคนเลยดีกว่านะครับสำหรับชาวจันทบุรีฮะ
ก็ ท่านแรกของบีมนะครับยังไงฝากชาวจันทบุรีด้วยนะครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมแล้วก็สามารถโหลดริงโทนแล้วก็ทุกๆอย่างได้แล้วครับก็บีมตั้งใจทำผลงานนี้มากๆครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานบีมด้วยนะครับ
ครับครับ
เทมก็ฝากฝากทุกคนนะครับเอ่อช่วยติดตามผลงานเทมด้วยนะครับแล้วก็ Single แรกของเทม You Will Never Be Alone นะครับผมก็ตั้งใจเอ่อร้องเพลงนี้ให้ให้ทุกๆคนครับ
ครับ <laughs> อ่ะนะก็ทิ้งท้ายสักท่อนไหมฮะของแต่ละคนพร้อมไหม
ได้ครับ
ร่างกายตอนนี้โอเคนะอ่ะฝากทิ้งท้ายครับเชิญครับร้องนิดหนึ่งฮะ
อย่างนี้ก็คงต้องจัดมาเต็มเต็มก็แบบมาตาต่อตาจะหนีจะหลอกได้ไงใจที่ยอมยอมไม่อยากเอาใจต่อใจแต่ขอช่วยจำให้หน่อย
โย่
นี้ฉันจะไม่ยอ
นี่มีคนช่วยเคาะจังหวะด้วยโอเคฮะใช้ได้
ม
ก็
เทมครับ
ใช่ครับ <coughs>
<coughs>
You'll never be alone I will always be around I will keep you safe and sound เอาใจเธอคือภารกิจของฉัน You will never be alone When you're cold I'll be the sun You kept away from harm นี่คือรักจากใจฉัน
โย่
Love you
สุดยอดเลยนะฮะวันนี้ได้ฟังสดๆแต่สบายอกสบายใจ <laughs> อ่ะก็โอเคนะครับขอให้แฟนๆติดตามโอ้โหเรียกว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพครับสุขภาพดีในช่วงเอ้าจะถึงปีใหม่เลยฝากอวยพรปีใหม่เลยนานๆมาที
ครับ ได้นะครับ
โอเคใช้ได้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 
ครับของบีมนะครับก็ขออวยพรปีใหม่ครับให้ชาวจังหวัดจันทบุรีครับให้คิดอะไรสมดังความปรารถนาครับแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับในปีหน้าแล้วก็ปีๆต่อต่อต่อไปครับผมแล้วก็ขอให้
อืม
รายการ IC Music Station อยู่
อืม
กับชาวจังหวัดจันทบุรีต่อๆไปครับผม
นี่เลยใช่เลย <laughs> โอเคขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะฮะโอกาสหน้ามีโอกาสได้คุยกันใหม่นะครับกับ AF10 นะฮะ
ขอบคุณ
ครับ
แล้วก็น้องๆคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะครับสวัสดี
มากเลยครับผม
ครับขอบคุณคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ
ครับ